โฆษกกองทัพภาคที่ 4 ก็ขอให้ประชาชนนั้นรอการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจค่ะหลังจากที่มีผู้ก่อเหตุนั้นทุบเศียรพระในอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนะคะซึ่งตอนนี้กำลังรอผลการตรวจลายนิ้วมือแฝงจากของกลางว่าตรงกับผู้ต้องสงสัยหรือไม่ค่ะ ความคืบหน้าการติดตามตัวผู้ก่อเหตุทุบเศียรพระพุทธรูปเสียหายภายในวัดวิมลวัฒนารามหรือวัดหัวเขาอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเสียหายล่าสุดเจ้าหน้าที่นำวัตถุพยานที่ตรวจยึดได้ทั้งค้อนขวานมีดด้ามยาวและเสื้อยืดแขนยาวสีขาวเพื่อตรวจพิสูจน์หารอยนิ้วมือแฝงและ DNA ของผู้ก่อเหตุ จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดด้านหน้าของวัดก็พบชายต้องสงสัยที่เดินเข้าออกวัดในคืนที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่จึงเชิญตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบถามแต่ให้การปฏิเสธไม่ได้ทำลายพระพุทธรูปค่ะแต่วันเกิดเหตุลักลอบเสพยาเสพติดกับเพื่อนและก็ยอมรับว่าเสื้อยืดสีขาวที่ตำรวจตรวจยึดนั้นเป็นของตัวเอง พันตำรวจเอกมานะเดชาวริศผู้กำกับการสถานีภูธรสายบุรีเปิดเผยว่าขณะนี้คดียังอยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่และต้องรอผลการพิสูจน์รอย นิ้วมือแฝงของกลางที่พบในจุดเกิดเหตุนะคะว่าตรงกับลายนิ้วมือของผู้ต้องสงสัยหรือไม่ค่ะ ขณะที่พลตรีปราโมทพรหมอินทร์โฆษกกองทัพภาคที่ 4 บอกว่าขอให้เจ้าหน้าที่นั้นทำการสืบสวนสอบสวนขยายผลไปหาตัวผู้ก่อเหตุให้ได้ไม่อยากให้สังคมนั้นด่วนสรุปที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งทุกเรื่องนั้นต้องมีที่มาที่ไปต้องเอาความจริงมาพูดไม่ใช่เกิดเรื่องแล้วแล้วก็มาโจมตีกันทำให้เกิดความเครียดแค้นกันโดยบอกว่าขอเวลาให้เจ้าหน้าที่นั้นได้ทำงานก่อนค่ะ